กราบสวัสดีพี่น้องปองป่ายเบิร์ดสู้ผู้สุคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบาทเด้อพี่น้องเด้อตอนนี้ก็คือเข้าป่าอีกแล้วจ้าไปหาขุด
อ้าวห้อยต่ำหูสอง
หอยแล้วก็แมงเงาหรือว่าแมงป่องนะจ๊ะทุกคนเนาะเพราะว่าเอซีเพิ่นสิกินแมงป่องจ้าพี่น้องจ้ารอติดตามด้วยนะจ้าว่าเราจะได้กันกี่ตัวหรือยังไงเนาะ
นี่โทรศัพท์ฉันไว้เพราะอะไรเราก็เอานะจ๊ะ
อืม
คลิปนี้คลิปหอยนะจ๊ะทุกคน
คลิปหอยจ้าพี่น้องจ้าอืม
นี่มาใกล้ๆหอยน่ะหอยตายไปจ้ะเพื่อน
จ้า
บอ
เออยังอยู่ยังมีชีวิตอยู่จ้าอุ้ยสองสองจ้าเออเพิ่นอยู่น้ำกันสองพ่อเมีย
อ้ายอันนี้มีกดกึกวืกด้วย อุ้ยสอง โอ้ยดอกไม้ก็น้อยๆมืดบ่เฮ้ย
อืม
มืดแล้ว
จักยังเป็นโกนลงไปอยู่ได
นั่นบ่
อืมมันหูดักลงไปเนี่ย
หนึ่ง
ได้แล้วสองตัวจ้า
คือตื่นนั่งสิกินหอยแต่น้ำซีสิกินเจียวว่าวเดี๋ยวแต่ว่าเสียมเรามีอันเดียวนะทุกคน
อืม กินจะว่าวกินหอยพี่น้องเอ้ย อืมเสียมีอันเดียวพี่น้องเอ้ยอยู่นะบ่ได้ข่าวเอาอยู่บ้านจ้าเบิด
มันชุดระวังระวัง
ยังอืม
มันบ่ลงไปดอกมันลงมาได้
นั่น
โห
อืมตอนนั้นมันลงแล้ว
โอ้
มันลงมาได้ดอก
โห
อืม
แบบนี้
ไปบ่ได้ดอกมันอยู่แถวนี้แค่ห้อยนะมันบ่ไปไกล
โห
โอ้โห
มันเป็นหูหนูอีกแหละนี่อะไร
ปวก
อืมก้นจ้าก้นจ้า
ได้แต่ตัวซ่อง
ได้สองตัวแล้วจ้าหูเดียวพี่น้องเอ้ยซ่อนสอง
นี่
สวัสดีจ้าเอาทั้งห้อยทั้งอิงแบงเงาจ้า
สวัสดีจ้า อีแมงเงาเก่าจ้า
เอาอะไรก็เอานะคะ
นี่เข้า มาพูดเบิ้งในดอกไม้นั่น
พุทธาอีกแล้ว
สุจ้าหอยหรือแมงเงา
จักเบิ่งก่อนตัวได้กินมันสิลมแฮงแล้ว
จะบอกเหรอ
อืม
น่าจะ
หอย
หอยหรือเปล่าโอ้
อืม
ขลุกทุกซ้ำโอ้
สุดแล้วหันไป
นะกูจะว่าให้ฉันด้วย
จ้า
ไม่ง่ายอ่ะฉันดิ
บอนหอยอยู่พี่น้องจ้า
บ่หูพูดนั่นห้อย
บอนหอยอยู่จ้าหูกึ่งปึ้งอยู่จ้า
มาเถอะ
เออ
กูจะว่าก็อยู่ไก่ก็ได้
อืมอืม
นี่เหรอ
เออกึ่งปึ้งอยู่
อ๋อถือว่าแปดโตผมบอก
ใช่ไหม
นี่ก็ผม
อืมอยู่โพนจ้าหอยเนี่ยมันอยู่แถวโพนนะจ๊ะแถวโพนแถวโกนอืม
ถือว่าแปด เออ
ผู้
ผู้เกาะอีเล่อยู่
ผู้ว่าอะไรก็ได้
เห็นแล้วเดี๋ยว
กวนโพดมันกันไปกับโน้นนี่ระวังโปกินเดินจะเตะมัน
<laughs> มันว้าวแล้วด้วย โอ้ยปวด
มันมีห้อยกันหูแบบนี้เขาล้มห้อยนะ
มีบ่
มี
ชุดเลยดิ
ชุดก็มี
อืม ชุดแล้ว
มีบ่เฮ้ย
ไม่มีอะไรเกิดขึ้นใน
มี
จอมปลวก
นี่เงาไม้นะแย่เข้าไปเออ มันมาทันได้สุดฮอด
มันก็สิอยู่เลิกตายแท้
อืม
ไอ้
ไม่มีไม่มี เบิดแล้ว อืม
มันบ่ตำเทียมตำหูอีหยัง
อืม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 
คุณหลอกดาวอะ
คุณหลอกดาวค่ะไป รูใหม่
อันนี้จะว่าเลยกับมันฮักได้เลยอืดอืดได้
คุมจิรอกับข่าวจ้าหอยจ้า
นี่ลานะ
แล้วแล้วสามหน่วยพี่น้องเอ๋ยสามหน่วยจ้า โอ้ยน้อยแท้
ตุ้ยกับตุ้ยน้อยกับน้อยตุ้ยเด้อจ้า
เออ
ไป
เอา
ใส่ถุงยางแต่ว่า
เออมันสิเต่งกันไม่เงาคนตาย จกกะโลด
ไม่ไหวทั้งสัญญาณเด้อ
ไล่ก็ออกพอแหง อืม
กูมันขาบไว้แน่ขนาด
อืมเอา ฮะไม่เงาแล้วจะลงมา จกกะโลด
บ่ได้ขอย่านเด้อ
มากุย
บ่ได้ว่าเด้อ สิไปเสี่ยงชีวิตกับหอยกับแมงเงาเด้อ
<laughs> ไล่ก็เอาออกพอแหง
บ่ขอย่านเด้อ ลงไปแม่แมงเงานะอือ
อืม ได้ละสามหน่วยพี่น้องเอ้ย สามหน่วยจ้า บนลงบนลายดอกปัสสิหาแล้วก็บ่เห็นบัดยามบ่ได้น่ะแล่นอยู่โคบโคบ อืม สามหน่วย มาขอยสิถือเอาบ่ปลูกอะจ้า
นี่
อืม สามหน่วยพี่น้องสามหน่วย เนี่ย สามลูกจ้า ไปไปต่อพี่น้อง นี่จ้าหาก็ได้สองตัวแมงเงากับพี่น้องเอ้ยหรือว่าแมงป่องเนาะของเอ้ยซีเพิ่นสิมาไปกินได้พี่น้องเอ้ย แมงเงาเพิ่นก็กินจ้า อืม จ้าขุดจ้า ขุดหอยพี่น้องเอ้ย จักสิมีจักสิมีหรือยื้อบ่มีแหละ
นี่ฉันเขาบอก
มาขุดลงไปเบิ่ง อย่าแต่เขาเอาเบิดนั่น เขาก็เลาะหาคือกัน มันก็หาสนอยู่บอนดีเด้อพี่น้องเด้อหอยนั่นก็เด้อ มันก็เข้ากับเข้าหม่งคือกันเด้อ คือกันกับกบ บ่มี โอ้
ป่านนี้คือบ่มีบ่
อืม
ต้องมีเลยนี่
ในเขากอเอาเลยเฮ้ย มิดอิมซิม อืม อืม ไม่มีอะไรเกิดขึ้นจ้า
บ่มีเฮ้ย
หาหูใหม่จ้า เอาสอง
มันจะเอาสิบตัวนะฮูนี่นะ
ไปหาเด้อเฮ้ย
อุ้ยมึงไปซับมันละตุ้ย
บอมันมันตะกี้
อืม เอาคน
สามผู้ได้เด่นอันตัวหนึ่งเออ
สามผู้
สาม
มันสี่สิบหน่วยพุ่นนี่ตุ้ยกับตุ้ยเอามาทุกอย่างเอา
นะ เอา อืมนี่
กองไปก่อน
ไปแล้วหนึ่ง
เข้ากระห้าเอาตัวผู้มันหลอกตาเขานี่แหละเขาเห็น
อืม
ผู้มันแปะเขาคนเพิ่น
สิบตัวสองเท่านี้บ่
สองตัวแล้วจ้ายังอีกห้าเป็นสิบจ้า
โอ้ ย
ผู้
มีแมงว่าว
สามโอ้ยสี่ห้าแล้วจ้า
สอง ผู้อ่าติโต
ก็ได้สามจ้า
อืม เนี่ย
ได้สาม
สามตัวจ้า
น้อยก็เอาเลยเนาะ
จ้ามาเลย
ตุ้ยนะคะสี่
อืม
อืม สี่จ้า เอา วัดสิได้ค่ะ
คุณแมงว่าวให้กูเลย
อืม
มันลงในผู้นั่นแหละแมงว่าวนะ
โอ้
แม่ซ่ากับห้าแย่เอามันจังไว้ให้มันเข่าอีพีหน้าเนาะห้อยนี่
อืมเอา เนาะเบิ่งเด้อวิธีหาหอยเด้อจ้า
อืม
เบิ่งเอาเด้อเบิ่งเอาเด้อ
เจอมา สุดหรือยัง
ยังจ้า
ยังไม่สุดอีกเหรอ
เอาแมงเงาตัวใหญ่ให้ก่อน
มีดีบอ
โอ้ย มันคือกึ่งปึง
หอยอีกแล้วหอยตาย
ตายแล้วเหรอ
ตายแต่ปีแล้วเหรอ
มันเข้า มันเข้าแล้วมันออกบ่ได้เหรอ
คือมากึ่งปึงกึ่งปึงลงไปแทะผู้
ตัวเป็นมีไหม
เออมันจะจะตาย
ไม่มีจ้า ไม่ใช่จะว่าวนะ
มันบอกเข้า
มันคือลงเลิกแท้
มันสิขุดมันคือลงเลิกเลย
คันมันมีหอยมันก็บ่มีแหล้วแมงว่าว
เหี่ย เหี่ยวนูเลยนี่นะ เหี่ยวต่อกันแหละ
อ๋อ
โอ้ยตียุบยุบอยู่ปัน
ฮะ
มันเป็นคำแก้วมาตียุบยุบ
ผู้
ไม่ใช่
จะเว้าถอยก้นเขาบ่
ไม่ใช่
ไม่มีแหละ
อะไร
ก็ได้
เอาคอมากองด้วย
หามึงดู หามึงดูหามึงดู
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยยัง
เจนโอ
โอ้ย
้ ห่าเอ้ย
ตื่นเด้
โอ้แย่ดูเธอนะว่า
ฉันบ่แย่ได้จะเก้
แย่นไปแย่นบ่แย่
นี่นี่หูตัวมาทางนี้นะ
ข่อยแหกระแวงกันอีคำแก้วอยู่
อ้าวได้สิบ่ตอนนี้
ได้สี่โตพี่น้องเอ้ยสี่หน่วยจ้า
หอยมาต่อยเนาะ หอย
มันบ่นั่นแล้ว
เดี๋ยวเจ้าที่ ไล่กันไล่ไปทะยานเพิ่นยังเล็ดออกมา
เอามาให้เรียนให้กู
เอา
ไปอาจจะเบาต่อ
มาเอากองๆอันนี้
มาจ้าหอยจ้าได้อีกแล้วจ้า
น่ะมันได้แล้ว ฉันทราบมันเนี่ย
เอา
ตุ๊กตา
อืม
ฉันซัวไปฉันนึกว่ามันมีแต่ว่าว
แปดตัวจ้า
ไหนว่าที่นวัดมาถึงวัดบ้านเราแล้วทำไมเธอแวะวัดหรอ
ฮอดใจ
จังได้เหรอ
ไม่เห็นที่นวัดมา
มาเลย
เอากระสิแวะซันเพนอีกตัววะ
โอ้ยลืมว่าที่นวัดแวะเนาะนะเหอะเนาะ
อืมบ่แน่
อืม
มันกายเล่นแก้วเหรอ ถูกไหมที่นวัดก็
อืม
เหี่ยววัด
เสียวัด
เสียเนี่ยวัด
เสียหยาวัด
เหี่ยวัดไม่เสียหาวัด
เออ หาหอยพี่น้องจ้าหาหอย
ไม่ใช่ก็เฮย
ได้ตัวเดียวเหรอ หูจะเว้าเลยบ่นี่นะ
ว่า มันบ่เปะๆแล้วมันบ่ได้ ว้าวบ่
อ่าพี่น้อง หอยจ้าหอยจ้าว่า อันนี้บ่แม่นกระสอบกระถิ่นคนน้อยบ่พี่น้อง
หอยจ้าหอยจ้าอยากขายอยากขายหัวละร้อยจ้า
ซื้อมากองมันนี่นี่ อยากขายจ้า อืม
หัวละร้อยบาทจ้า
<laughs> ยากขนาดเด้อหาหอยนี่พี่น้องเอ้ยคันขะคันอันอยากกินหอยแล้วไปซื้อหอยนะอย่าต้อเด้อพี่น้องเด้อ หายากคัก เนี่ย นี่จ้านี
หัวละร้อย่จ้า
เนี่ย เห็นไหมทุกคนได้แล้วฮะคืนนี้ก็ได้หอยแล้วเนี่ย มีแต่ตัวตุยๆเด้อหอยบ้านอันนี้เด้อ อืม ได้แล้วหนึ่งตัวนะจ๊ะสำหรับโคนนี้ ก็สิได้เลยเก้าหัวสิบหัวเลยแหละพี่น้องเนี่ย เห็นบ่เห็นบ่ หาหอยเนาะ อืม ไว้แล้วมาจาก <laughs> จะกลัวนะน้ำ
แล้วตุ๋ยแล้วมาหาคีไว้แถวนี้นะ เสียใจนะจ๊ะ
เสียใจจ้ะ
สบายดีจ้า
สวัสดีจ้า
ในมองเขามาแต่แรกเขาเอาพดไว้โปะไว้เอาที่เหยียบดิบไม่ใช่หอย
ไอ้ที่เหยียบขี่ ไอ้ที่เหยียบขี่จ้า
เดียวกับมือนะ
เออ
แค่เดียวนะพ่อเฮ้ย
หัวเดียวแล้วไปจ้า
ได้หอย
ขุดจะเวาจ้าขุดจะเวา ขุดจะเวาพี่น้อง
เอาพิษมันอยู่ที่แหลมๆมาให้หรอวะเออ
ใช่ เอาไม่มีอะไรเลยเหรอ
มันมีไม่มี เฮ้ยเฮ้ยแดดน้ำน้อยจะต่ำน้อยวุ่ม หน่อย
น้อยก็น้อยพูดพี่น้องเอ้ยลูกจ้าเป็นลูกเป็นหยัง เนี่ย
ผมไว้เนี่ยเธอ
อือ บ่ปลามันโลดมันบ่ตายดอก มันโยนไปเองมัน นะพี่น้อง เลาะป่าอีกแล้วจ้าพามาเลาะป่าทุกวัน หาหอยหาหอยแล้วก็หาแมงเงาให้ไอ้สีเมื่อกิน
แมงปอง
แมงป่องนั่นเองไอ้สีเพิ่นกินเดี๋ยวพี่น้องเด้อ เอาเอาเอา โอ้ กึ่งปึ้งกึ่งปึ้งลงไป
อ๋ออีแคมแก้มมันบ่อยู่ร้อยชีวิตกูบ่อยู่ในนี้
อืม โหดโผ
คำแก้วตัวไหนก็ได้คะแนนจะเป็นคำแก้วเฮ้า
คำแก้วเฮาบ่เฮ้ยคำแก้วซิงนะคะอยู่เนาะ
คำแก้วเฮ้ากับคำแก้วกระบาลยาวมาเกอเลย
มันมีอะไรเกิดขึ้นในกอไผ่ ขุดจ้าขุดจ้า เอา ขุดลงไป
ปืนตะบอยู่ตรงนั้นเนาะ
อยู่นั่นไปทางนั้น
และ
เออไปหูนั้น โอ้เออนั่นแหละ
มีแต่เขาแต่หูปวกเฮ้ย
อืม โอ้
มันสิเชิงมันเป็นหูปวกจะเว้ากัน
นี่ดิ
ไม่ใช่
หูอะไรล่ะ
มันเป็นอัน หูแลนหูบางเฮ้ยตบยงให้แน่
มันไม่เทิงดอกหน้ามันไม่ใช่หูกระเหว่าเนาะ
ตบยุงที่ไหน
นี่นี่นี่มือนี่
หูกระวี
ในมือ
นี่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 
ใช่
โอ้ยบ่ได้ มาจ้าพี่น้องจ้าเฮาสิมาเบิ่งหอยเฮานะว่าเราจะได้กันกี่ตัวเนาะนี่จ้า หอยได้เก้าหน่วยพี่น้องจ้าเนาะ
จะได้ลายอยู่นะ
หลายๆอยู่จ้ากสิขอเก็บภาพบรรยากาศเลาะป่าไว้เพียงส่ำนี้แหละพี่น้องเอ้ยฝากติดตามคลิปหน้าจากทีมงานของพวกเราด้วยนะจ๊ะ
จ้าสวัสดีจ้า
สวัสดีจ้า